คาร์บอนเครดิตภาคป่าไม้
ข้ามีอะไรจะถามเอ็งหน่อยเอ็งรู้ไหมคาร์บอนเครดิตภาคป่าไม้คืออะไร ข้าอ่านเจอในหนังสือแต่ไม่เข้าใจเลย
ขนาดเองยังไม่รู้เลย แล้วข้าจะรู้เหรอ <laughs>
และแบบนี้ใครจะให้คำตอบพวกเราได้ล่ะเนี่ย
สวัสดีครับทุกคน
เอาสวัสดีครับกัปตันทีโก้
เอ้าสวัสดีครับกัปตันทีโก้
กำลังสงสัยเรื่องคาร์บอนเครดิตภาคป่าไม้คืออะไรใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังเอง คาร์บอนเครดิตภาคป่าไม้ คือปริมาณการกักเก็บคาร์บอนที่ได้จากการปลูกต้นไม้ โดยต้องมีการดำเนินโครงการ ที เวอร์ ที่จะต้องผ่านกระบวนการทวนสอบจากผู้ประเมินภายนอก และได้รับการรับรองจากคณะกรรมการ ที จี โอ
แล้วทำไมในหนังสือมีเขียนว่าต้นไม้ไม่เท่ากับคาร์บอนเครดิต
ผมจะสรุปให้เข้าใจง่ายๆนะครับ การจะได้มาซึ่งคาร์บอนเครดิตจากการปลูกป่าไม้ จะต้องมีกระบวนการเพิ่มเติม พูดง่ายๆ คือ ต้องทำดีกว่าเดิม ทำเพิ่มจากปกติ และมีค่าใช้จ่ายสำหรับกระบวนการตรวจสอบประเมิน จัดทำรายงาน และทวนสอบข้อมูลก๊าซเรือนกระจกครับ
ว้าว ข้อมูลสำคัญแบบนี้ชาวบ้านคนอื่นๆคงยังไม่รู้แน่ มามาทุกคนมาฟังกัปตันทีโก้ให้ความรู้เรื่องคาร์บอนเครดิตป่าไม้กัน ใครมีคำถามอะไรถามกัปตันทีโก้ได้เลยนะ
กัปตันทีโก้ครับ ถ้าพวกเราจะปลูกต้นไม้เพื่อให้ได้คาร์บอนเครดิตจะต้องทำอย่างไรบ้างครับ
หนึ่ง ต้องปลูกต้นไม้ยืนต้นที่มีเนื้อไม้และมีอายุยืนหลายปี สอง พื้นที่ต้องไม่น้อยกว่า สิบ ไร่ สาม ต้องมีหลักฐานเอกสารสิทธิ์ สี่ ต้องมีความเข้าใจในการจัดทำเอกสารตามระเบียบวิธี ที เวอร์ ที่ประกาศในเว็บไซต์ ที จี โอ ห้า ต้องมีค่าใช้จ่ายในการจ้างผู้ประเมินภายนอกครับ
แล้วพื้นที่สิบไร่จำเป็นต้องติดกันไหมครับ
ไม่จำเป็นต้องมีพื้นที่ติดกัน สามารถนำหลายๆแปลงมารวมกันได้
เอกสารสิทธิที่ถูกต้องมีอะไรบ้างครับ
หลักฐานเอกสารสิทธิ์ที่ถูกต้องตามกฎหมาย หรือเอกสารที่ยืนยันได้ว่าเจ้าของผู้มีกรรมสิทธิ์ในพื้นที่นั้นๆ ยินยอมให้ดำเนินการ
ฉันมีคำถามจ้ะ ฉันปลูกต้นไม้มาสามสิบปีแล้ว สามารถเอามาทำคาร์บอนเครดิตได้ไหมจ๊ะ
สามารถทำได้ครับ แต่ต้นไม้ที่ปลูกไว้นานแล้ว ปริมาณคาร์บอนเครดิตที่ได้จะไม่มากเท่ากับต้นไม้ต้นเล็กๆที่อายุยังน้อยนะครับ ซึ่งถ้าได้คาร์บอนเครดิตน้อย ก็อาจจะไม่คุ้มค่ากับการลงทุนครับ
ถ้าเอาต้นไม้มาทำโครงการคาร์บอนเครดิตแล้ว สามารถตัดได้ไหมครับ
ตลอดช่วงระยะเวลา สิบ ปี ตั้งแต่เริ่มดำเนินโครงการ ที เวอร์ เพื่อให้ได้คาร์บอนเครดิต จะไม่สามารถนำไม้ออกจากพื้นที่โครงการได้ครับ เว้นแต่ หนึ่ง มีการตัดขยายระยะ โดยการเลือกตัดไม้ที่โตปานกลางบางส่วนออก เพื่อเร่งการเจริญเติบโตของหมู่ไม้ สอง การลิดกิ่ง เพื่อกำจัดบางกิ่งออกไป ทำให้ได้ต้นไม้ที่เกลี้ยงเกลา ไม่แย่งการเจริญเติบโตออกมาจากลำต้น สาม เมื่อครบกำหนดอายุรอบระยะเวลาตัดฟันของต้นไม้
ขอบคุณกัปตันทีโก้มากๆครับที่มาช่วยให้ความรู้กับพวกเรา
ยินดีครับ ถ้าหากมีข้อสงสัยอื่นๆ สามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที จี โอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับ การปลูกป่าไม่เพียงแค่ช่วยลดก๊าซเรือนกระจก แต่ยังช่วยสร้างอนาคตที่ยั่งยืนให้กับพวกเราทุกคนอีกด้วย และพบกันใหม่นะครับทุกคน คาร์บอนเครดิตภาคป่าไม้ เพื่อมุ่งสู่ Net Zero